สภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์ถอนวัฒน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกล ขออภิปรายรายงานผลการพิจารณาศึกษานะครับซึ่งท่านกรรมาธิการก็มาเตรียมจะตอบคำถามสำหรับผมนี่คิดว่าคงจะเป็นทั้งความเห็นแล้วก็เป็นคำถามนะครับให้ท่านกรรมาธิการได้สอบถามได้ตอบข้อสงสัยของผมนะครับซึ่งรายงานของท่านเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาการพนันที่ผิดกฎหมายและเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจเวลาเห็นหัวข้อแบบนี้แล้วครับในรายงานท่านอาจจะไม่ได้พูดถึงว่า ปัจจุบันเนี่ยมีการมีการพนันอะไรบ้างที่มันผิดกฎหมายหรือมีบ่อนอะไรบ้างที่ผิดกฎหมายอยู่และมีการพนันอะไรบ้างที่ถูกกฎหมายอยู่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปลัดกระทรวงมหาดไทยได้อนุญาตให้ จังหวัดต่างๆเนี่ยเปิดบ่อนสนามชนไก่หรือบ่อนชนวัวปลากัดม้าแข่งมาแล้วนั่นหมายความว่าในรายงานฉบับนี้อาจจะไม่มีการพูดถึงไม่เป็นไรครับ แล้วก็การอนุญาตเหล่านั้นนะครับเป็นการอนุญาตผ่านโดยฝ่ายปกครองแล้วเรื่องนี้มีการขาย สิทธิ์โอนสิทธิ์การเป็นเจ้าของสนามกันด้วยนะครับท่านประธานทราบไหมครับว่าบางพื้นที่เนี่ยโอนสิทธิ์สนามกันเนี่ยหลักสิบล้านบาทครับ นี่แปลว่าอะไรครับแปลว่ารัฐไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ไปอยู่กับกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ผมเป็นข้อกังวลนะครับเสียดายว่าโอกาสแบบนี้ครับ รายงานหน้ารายงานฉบับนี้จะมีการพูดถึงด้วยซึ่งสภาพการผูกขาดธุรกิจในปัจจุบันนี้แหละครับผมคิดว่ารูปแบบการปลาใหญ่กินปลาเล็กหรือว่าการกีดกันเนี่ยเมื่อเรา มีแนวโน้มที่จะสร้าง ธุรกิจนะครับคอมเพล็กซ์ที่ว่าเนี่ยสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยผมกลัวเหลือเกินท่านประธานนะผมกลัวว่าจะไปตกอยู่กับทุนใหญ่หรือระบบอุปถัมภ์ที่จะได้ไป แม้วันนี้มีหลายท่านครับ สมาชิกผู้มีเกียรติอยากให้ไปลงที่จังหวัดตนเองเช่นกันครับ ผมมองประเด็นอย่างนี้ท่านประธาน รายได้ต่างๆถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยอย่าให้กระจุกมาที่รัฐบาลกลางได้ไหมครับ ให้กระจายไปที่แต่ละจังหวัด ที่ประเทศเวียดนามครับทำไมเขาถึงออกลอตเตอรี่ออกรางวัล และเอารายได้เหล่านั้นลงไปที่จังหวัดของเขาและหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพสุดท้ายจังหวัดเหล่านั้นก็มีรายได้จากการพนันนะครับและมาพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองเติบโตรวดเร็วครับท่านประธาน ผมจึงฝากประเด็นนี้ทิ้งไว้ด้วยเรามาถึงจังหวะที่ควรจะมีการเริ่มต้น การพัฒนาเรื่อง สถานบันเทิงครบวงจรแล้วครับ สิ่งที่รายงานนี้อาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับท่าน ทราบไหมครับว่ามันเกี่ยวโยงกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ด้วยนะครับ กฎหมายบอกว่าอันการพนันหรือขันต่อนั้นท่านว่าหาก่อให้เกิดหนี้ไม่ ท่านดูดีๆนะครับผมฝากประเด็นนี้ด้วย และมันเกี่ยวโยงกับกฎหมาย เรื่อง การใดที่มีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามโดยกฎหมายเป็นการพ้นวิสัยหรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชนการนั้นเป็นโมฆะ ผมอยากให้ท่านได้ พิจารณาประเด็นนี้ด้วยหรือ ในชั้นของการพิจารณาการมาธิการของท่านหากได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ช่วยอธิบายให้ผมได้เข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าผมยังมีความเชื่อว่ารายงานฉบับนี้จะผ่านครับจะผ่านสภานี้เพราะผมคิดว่าเรามาไกลที่จะต้องไม่กลับไปย้อนแล้วครับย้อนกลับไปแบบเดิมแล้วครับประเทศไทยดัดจริตครับ ทุกวันนี้ข้อมูลข้อเท็จจริงมันพูดชัดว่ามีบ่อนที่ไหนบ้างใครได้ประโยชน์ใครส่งสวย เลิกดัดจริตและผมคิดว่าเอามาอยู่บนโต๊ะผมก็คิดว่าเราจะได้ประโยชน์และ ช่วยการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะ จะได้ไปอยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากกว่าราชการส่วนกลางไม่ใช่ดูดเงินเข้าส่วนกลางทั้งหมดนะครับผมไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะช่วยยกระดับการพัฒนาประเทศเราเนี่ยเงินรายได้จากคอมเพล็กซ์ต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นประโยชน์กับท้องถิ่นเหล่านั้นจริงๆ ผมแอบเห็นรายงานของท่านที่พูดถึงว่า ท้องถิ่นจะต้องแบกภาระถ้าไปเกิดในหลายจังหวัดเพราะน้ำเสียขยะ ภาระท้องถิ่นทั้งนั้นครับ ถ้ามองข้ามประเด็นตรงนี้และไม่ให้ประโยชน์เกิดขึ้นกับท้องถิ่นผมคิดว่าเราพลาดตรงนี้แน่ๆก็ต้องฝากท่านกรรมาธิการนะครับถ้า ตอบคำถามผมได้หรือว่าสามารถที่จะ มองเห็นภาพในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเราก็จะได้ช่วยกันแก้ปัญหาและก็ รายงานฉบับนี้ก็จะได้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเราจริงๆครับขอบคุณนะ